หลี
ค่ะทุกคน
ขอบคุณอย่าง
วันนี้เราก็จะมาทำ
เจ้าที่ทำให้ข้าทั้งชีวิต
ไอ้ไอ้ขุดๆนี้นะ
ที่นี่ ข้ายังพอมีความหวังอยู่
ไม่รู้จะทำกี่ชั่วโมงเนี่ย มาทำกัน แต่ขอโทษที่มีเสียงทีวีนะ ทุกคนต้องดูให้จบนะ
ปตท.สผ.มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน
แต่ถ้าเบาไปก็เปิดเสียงได้นะ
เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน สี่สิบ ปี ปตท.สผ.
รายการนี้เหมาะสำหรับนักช็อปทุกเพศทุกวัย
เสร็จแล้วก็ให้เราเป่า
ช็อปมาเนียได้ผลถูกใจจะสั่งที่ไหนก็สะดวกไม่ว่าจะเป็นช็อปออนไลน์ช็อปง่ายแถมได้ผล
แล้วก็มาขวาด ใช้คัตตบะทำนะนี่
หรือว่าจะช็อปผ่านเว็บหรือช็อปให้สนุกครบทุกความต้องการกับสินค้ามากมายหลายหมวดหมู่ที่การันตีคุณภาพโดย
นะจะหา
โอท็อป ให้คุณได้เลือกช็อปในราคาสุดคุ้มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมาเนีย
สุขภาพดีคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา นิวฟาวิตพลัส ยาเม็ดวิตามินบีรวมและยีสต์เพื่อเซลล์ป้องกันการขาดวิตามินบีรวม เช่นโรคเหน็บชา โรคโลหิตจาง โรคขาดวิตามินดี นิวฟาวิตพลัส ความห่วงใยจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ถ้านึกถึงรังนกแท้จากถ้ำธรรมชาติก็ต้องนี่เลยค่ะบอนแบกคุณผู้ชมวันนี้มาพร้อมกับสูตรคอลลาเจนด้วยนะคะ
โอ้มีสองใบ
และแน่นอนค่ะถ้าพูดถึงบอนแบกก็คือเป็นรังนกแท้ๆจากถ้ำธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
โอ้ย มีสองใบ สองใบเลย
ใช่ครับตัวรังนกของเราครับทุกอันเลยนะทุกไซส์ของเราเลยเนี่ยทำมาจากรังนกถ้ำธรรมชาติครับมีการบรรจุ
ขอโทษนะที่ภาพมันมัวไปหน่อย
รังนกของเราทุกสูตรนะครับด้วยกรรมวิธีในการผลิตครับทั้งรสชาติความหวานอย่างนี้ครับแล้วก็จะเป็นเนื้อรังนกเนี่ยก็จะเป็นสูตรของเราเอง
ค่ะ นี่พาไปบุกถึงโรงงานเรื่องนี้ใส่ใจมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับด้วยโรงงานของเราครับมีประสบการณ์การผลิตมั่นใจได้เลยครับ
ยาวแหละ
ว่าโรงงานเรามีมาตรฐานการผลิตการันตีด้วยใบรับรองต่างๆนะครับทั้งจีเอ็มพีครับ
ขอโทษนะที่นานหน่อยอะ
เอช เอ ซี ซี พี นะครับหรือว่าจะเป็นไอ
เราเอาเป็นร้อยแปดสิบเลย
เอส โอสองหมื่นสองพันที่เกี่ยวกับอาหารโดยเฉพาะครับหรือว่าจะเป็น
ร้อยแปดสิบวิ
Thailand Plus Mark แล้วก็ที่สำคัญเรามีฮาลาลนะครับพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยทานได้
เอาล่ะตอนนี้ให้เห็นกันชัดๆเขามีการซีลให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ก็เปิดซีลมาปุ๊บและแน่นอนค่ะสัญลักษณ์สำคัญของ
ใช่
คลิปนี้อาจจะไม่เสร็จนะทุกคนลองนับวันกันหน่อยนะว่าเราทำทั้งหมดไปกี่วันนะ
แบกเงินนั่นมาให้ข้าสิ ตอนนี้ลูกเสี้ยวตายแล้ว
ยาวมากน่าจะยาวมีสองใบ
น้าข้าก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนหาหรือยังก็ไม่รู้ข้ารู้สึกผิดกับพ่อข้า
ใช่ปะ
ข้าลิขิตไว้แล้ว ยังไงเจ้าอยู่ที่นี่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
โอเคคลิปนี้ไม่ทันนะ
ไม่ได้
บ๊ายบาย
ข้าต้องออกจากที่นี่ข้าต้องตามหาพวกเขา